Golden เติมเกมสามารถเติมเกมได้ตลอด 24 ชั่วโมง เข้าไปที่ goldentermgame.com เติมได้เติมดีเติมไม่มีอั้น เอาใจสาย gaming ปรับราคาลงลดยกแผงมีแพ็กเกจให้เลือกมากกว่า 50 รายการและคูปองเข้าไวภายใน 5 นาที คุ้มทุกเกม คุ้มทุกโปรโมชั่น ใครอยากเติมเกมไหนทักมาเลยที่ Line @golden เติมเกม หรือว่าทางแฟนเพจเพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารดีๆนะครับ หรือคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับผม วันนี้เราอยู่กับตัวที่ buff ขึ้นมาอีกหนึ่งตำแหน่งนะครับ จะเป็น carry ก็คือ Capheny นั่นเองนะฮะ buff ในเรื่องของปืนกลนะครับจาก 34 เพิ่มมาหน่วยหนึ่งเป็น 35 นะครับ แล้วก็เลเซอร์นั้นเวลาที่เพื่อนๆยิงทะลุนะครับ ตอนแรกมันลด 10% นะฮะไอตัวที่2อ่ะมันจะลดลงเป็น 20% มากถึงสูงสุด 60% นะครับ แล้วก็ ulti จาก 50 วิเหลือ 45 วินะครับ ก็ที่น่าสนใจก็น่าจะเป็นการตีธรรมดาปืนกลของพี่แกนะครับหรือว่าน้องคาเฟนี่นั่นเองเรียกพี่แก <laughs> ประมาณนี้ฮะ แต่ผมเล่นคาเฟนี่ผมก็จะเน้นแบบว่า เน้นยิงตัวแรกอยู่แล้วนะใส่เลเซอร์ตัวแรกอะไรอย่างเงี้ย พูดแต่ว่า หมาสามเหมือนจะเอาดอเรียอะไรเข้าสุดว่าผมยิงหน้าตรงนี้ หน้าตรงนี้ได้หนึ่งหน้าตรงนี้ ได้ไปสองแล้วจัดการด้วยเป็นเลเซอร์1 ต่อ 1ครับ เลเซอร์กระจัดขจัดหนังไก่ เนี่ยสาวๆชอบ ปรับบับ ถือว่าโอเคนะ โอ้โอ้โอ้เบาเบา ยินตรงนี้ก่อนครับ แล้วค่อยไปเก็บฮิว ระเบิดแล้วก็เก็บฮิว ในเรื่องของโครเนี่ยผมจะขึ้นซ้าย ขึ้นด้านบนขวานะครับ พลังแฝงจะขึ้นไว้เพียง 5 นาทีเท่านั้นนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการ บังหน้าบังตาในการเล่นนะครับ โอ้ยไม่ได้ครับ แม่เมฟจ้า ตอนนี้เราต้องไปช่วยเพื่อนในการเอามังกรแต่ว่าอยู่ห่างๆแบบโอ้โหห่วง ไม่มากดอัตติใส่เลยครับโดนไป2ตัวแบบนี้ต้องมาตีแถวนี้ แล้วเป็นฝั่งตรงข้ามที่ได้แอปโซดากอนไปครับเป็นหมี กดพันนิดโคตรแม่น โหตรงนี้ช่วยอะไรไม่ได้เลยครับ ช่วยอะไรบ่ได้เลย เล่นไปก่อนแล้วกันนะครับตรงนี้ ถือว่าไม่ได้เสียหายมาก แต่ก็ในเรื่องของ damage ฝั่งเขาจะเยอะ นะครับ ฝั่งเขาจะเยอะ จาก Abyssal Dragon นั่นเอง แต่ก็ยิ่งน่ากลัวก็ใหญ่ครับ มีหมิง combo หมิงน่ารำคาญมาก มาเด้ มาเด้น้อง มูรอเล่นครับ เพื่อนลงมาเติมด้านล่างครับแบบนี้ เอา carry อุ้ยอ้าวอ้าว กลายเป็นแหลมเสย มาทำอะไรกันตรงนี้แล้วเนี่ย พุ่มนี้ไม่มี โอ้อยู่ ดอเรียไหวไหวไหวเพื่อนไหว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 ไม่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 ละไม่ละ ไม่ละดาซี่ แอบเก็บงาน ได้ไปด้านหนึ่งแหละ โอเคได้ไป2ครับตรงนี้ดาซี่ก็ล่วงครับ ต้นเกมยังไม่ทันเท่าไหร่เลยครับก็บวกกันกระหน่ำ ยิ่งกว่า summer sale แล้ว stun โดนครับ
กิฟนั้นร่าเริงและน่ารัก แต่บางทีก็ทำตัวเราไม่เป็นเท่าไหร่
หรือว่าเราจะสาดเข้าไปก่อนวิจะสาดเจ็บอยู่นะ วิสาดเกือบตายนี่ เอาเพื่อนให้ ulti แบบนี้สาด สาด สาดจนตายครับมีอยู่จริง โอเครองเท้าเกาะจริงๆผมคิดว่ารองเท้าเกาะถ้า1 ต่อ 1กับเฟนิกซ์ผมคิดว่าผมชนะ จริง เราออกรองเท้าเกาะแล้วเราเป็นตัวยิงแบบยิงเรื่อยๆไง เขาระเบิดได้ทีนึงแล้วเราก็ยิงเรื่อยๆแบบนี้แบบว่าแบบนี้เลเซอร์เกือบครึ่งเอ้ย ไหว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 ไม่มีอะไร
Been defeated.
ไม่ไหวแล้ว สวยครับผม เลนล่างแตก เลนล่างแตกไม่เป็นไรฮะ เราคืนในวันนี้ เพื่อนไปกักเฟนิกซ์ให้ครับเราก็ยิงป้อมแบบว่าชิลๆชิลๆเอาไหมล่ะ เอาไหมล่ะหืม เอาไหมล่ะ เก็บงานโอเค ตายไปสิ6 นาที เราสวปขึ้นมาด้านบนครับ
An ally has been defeated.
ก็ยังไม่ได้ยิงโอ้ยอุ้ยมีคนอันติว่าวมีคนอันติว่าว ยิงรอบนอกครับ รอบนอกครับรอบนอกครับ แต่ว่าเทวนายิงรอบนอกแรงกว่านะครับปัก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 
แม็กกิฟและฉันเพื่อนกันตลอดไป
กัน ลงกลางไม่ทันฮะ
Team has destroyed a tower.
นี่เลยละกัน ขออนุญาตนี่เลยละกัน
Enemy.
โอ้โห 1,600 ไม่แน่เราอาจจะต้องเปลี่ยนเป็นรองเท้ากันซีในเร็วๆนี้นะครับ แล้วมาร์คโดนไป2ฟอเรน
อาวุธก็ต้องการการดูแล
ติโน เอาสุดเจง
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
เอาอะไรครับสาดไกลๆแบบห่างๆอยู่ห่วงๆแบบอยู่ๆแบบห่างๆแล้วก็ยิงธรรมดายิงธรรมดายิงธรรมดาครับ เอาเราได้ shutdown แล้วเรารวยเลยเนี่ย
Has been destroyed.
100ดอเรีย ฮิวโอเคมี ulti มาอีกครับเรีย ulti ให้
รวมตัว
เลนกลางเพื่อน อยากได้ล้อเลนกลางออกแล้วตอนนี้ ในครั้งนี้ผมแหลมหน่อยนะไม่แหลมหน่อยแหลมไปเลยอ่ะ อุ้ยมาร์คโดนซะด้วยมาร์คออฟเดอะฮันมันออฟเดอะฮาร์ก
An enemy has been defeated.
เฮ้ย อะไรมันจะแรงขนาดนั้น
Defeated.
ต่อมานะครับเราก็จะออกเป็นรองเท้าไม่ใช่รองเท้าดูดเลือดใหญ่ไปเลยนะครับ
ฉันมักจะได้สิ่งที่ต้องการเสมอ
ถ้า trade กับ carry อ่ะสมมติว่าถ้าเรายืน1 ต่อ 1 carry ใช่ไหม ถ้าเขาปล่อย carry อยู่กับเราผมคิดว่า1-1ชนะเว้ยจริง เขาเป็นสาย burst burst หน่อยๆระเบิดตุ้มอะไรอย่างงี้ใช่ไหม เรากดดูดเลือดเลยครับ อย่างไรก็ชนะ พูดตรง
แม็กนี่ทั้งเก่งทั้งกล้าเลยนะ แต่ก็พูดมากและไม่รู้จักโตสักทีเหมือนกัน
ลามฟ้าออกเพื่อนก่อนครับ แล้วตอนนี้8นาทีเหมือนเขาจะเม้มดาร์คสเลเยอร์กันแล้วนะครับ ไม่กล้าเข้าไปเลยอะ jungle เราไม่อยู่อะเพื่อนปล่อยไหม เกือบจะโดนม้าครับแต่ว่าเหมือนมีเพื่อนโดนม้าแต่ว่าเขาไม่กล้าเข้ามา ยิง2ยิง3ยิง3เลเซอร์ อาจจะต้องหามุมยิงเองนะครับไม่ได้มีแท้งคำหน้าขนาดนั้นก็เพื่อนเอาดอเรียมา combo กับ อิลูเมียคิดที่ตั้งนาน มาแล้วว่าโบออฟสล็อต สล็อตสล็อตสล็อตเฮ้สไลด์ยิงไป2ทีแล้วจะ เดี๋ยวกินธรรมดาก่อนไปยิงธรรมดา
Ally has been defeated.
โอ้ย
Double
ไม่น่ากดตีเลยผ่านถ้ายิงธรรมดานั้นชนะเว้ย ถอยนะเพื่อน
An enemy
ไม่ได้มาหนึ่ง
defeated.
ฉันมักจะได้
An ally has
วาย
defeated.
วาย
Ally has been
งานเขา เหมือนจีงานเขา เอาไว้ล่ะเนี่ยกดดูดเลือดเอาไหมล่ะ
An ally has been defeated.
โอ้โห กะจะมาใส่อย่างเต็มเหนียวครับ แต่โดนไปโตเต็มหน่วง ดูดเลือดใหญ่ เดี๋ยวเราจะเม้มไปทางด้านของไอเทม The Morning Star แล้วนะครับก็จะยิง ฟอร์ดิโนหน่อย
ก็พูดมากและไม่รู้จักโต
อ๋ออย่าวาง เหมือนเพื่อนฟิกเข้าไป เหมือนเพื่อนฟิกเข้าไปเอาทางฝั่งนี้เอา flicker ทัน ได้ไหมเพื่อน เข้าเพื่อนเข้า โอเคกูตาย โอ้กูโดนไปแทงลม
เพื่ออยู่รอด
มาแล้วจ้า เกมนี้ก็สนุกอยู่นะตายแบบว่า แต่เป็นเบื่อ
An ally has been
โอ้โห
Your tower has been destroyed.
เพียว กินแรงมาวะเนี่ยฟอร์เรนิน โอ้ขี้ 2,300 สไลด์ไปหนึ่งแนว เรารวยนะเรารวยแบบว่า เงินหนึ่งเนี่ย เรารวยอยู่ครับ ยิงฟอร์เรนเพื่อนแคนเซิลฟอร์เรนได้ ตาย โอเคเขาปล่อยล่างได้13โอ้โห ปล่อยตอน14นาทีอย่างนี้ต้องมีคนทำเลนฮะ
ยังไม่พร้อม
แล้วมันจะเข้าหรือเปล่า ก็มันจะเปิดไปก่อนด้วยอติ ครึ่งหลอดเข้าไปแล้วครับดาซี่ ยิงอู้ตายอะ
Shut down.
โดนดาซี่ไป 6,000 แพนด้าอีก 6,000 เอ้ย 2,000 โอ้โห triple kill เลยแพนด้า แล้วเข้ามาอย่างนี้
Destroyed a tower.
นาย ulti ครับ ulti แล้วเอ้าโอ้โห flick หนึ่ง ไม่โดนเอ้ารอดไปได้ครับอีโรเมีย มัน buff มาหน่วยหนึ่งผมคิดว่า แต่ผมไม่ใช่ main Capheny นะมันก็แรงตามโดยธรรมชาติของฮีโร่ของมันนะที่มันยิงเรื่อยๆเป็น DPS นะครับ
Destroyed.
อาวุธก็ต้องการการดูแลนะ
ไปซ้ายกันซะเยอะเลยซ้ายคนเดียวก็พอเพื่อน เดี๋ยวจะโซนกันไม่ได้
ขาเต็มแล้ว
เดี๋ยวจะโซนกันบัดได้ เปิด ulti มาเช็คก่อนเลยครับฝั่งข้ามเปิดหรือยังเนี่ยฝั่งนี้ยังไม่เปิดโดน stun เข้าไป2ที
กล้าเลยนะแต่ก็พูดมากเลยไม่รู้จักโตสักที
เพื่อนเจ็บหรือเปล่าครับเนี่ย เพื่อน เช็คให้หน่อย อุ้ยครึ่งหลอดแล้วดักครึ่งหลอดแล้วเพื่อนดักครึ่งหลอดดักครึ่งหลอดว่ายละเข้าไปที โอ้ชิต โอ้โหเสี
An enemy has been defeated.
ยดาร์กแบบงงๆแล้วเจ้าจอร์ด
An ally has been defeated.
เสียดาร์กแบบงงๆครับพี่
ที่ต้องการเสมอ
ออมหน่อยออมหน่อย เฮ้ย โอ้ยดาโด3โอ้ตายเลยแบบนี้ ก็เกิดก็ไปไม่ได้
ถูกโจมตี
เงินไม่พอ
Your tower has been destroyed.
เฮ้ยโอ้โหคอมโบคอมจ่อย มันลดเลือดเสร็จฟอร์เรนลำเรียบร้อยครับเกมนี้ลาก่อน1ดาว เฮ้ย เมื่อไหร่จะได้ carry เทพวะแบบว่าเทพแบบสนั่นนะโอเคประมาณนี้สำหรับ Capheny ที่ buff ขึ้นมาผมไม่ใช่ main Capheny นะแต่รู้สึกว่าถ้าผมมาเล่นในเลน carry เอ้ยมันก็แรงนะครับ ถ้าเป็น Capheny ผมคิดว่าณตอน patch นี้ก็อาจจะไปเล่นมอลไฮแต่ก็ Capheny ก็เป็นตัวเลือกในการลง rank อีกอย่างหนึ่งนะครับก็ประมาณนี้สำหรับ buff นะครับแล้วก็มี nerf ด้วยเลเซอร์นิดหนึ่งนะครับก็ใครชอบนี้ฝากกดไลค์ให้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับผม